โอเค เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ game The Room 3 เหมือนเดิม มันจะจบหรือยังวะ <laughs> นี่เลขเข้าไป part ที่ 4นะ โอเค เรากลับไปวางให้เดิมก่อน เราได้สามเหลี่ยมอันนี้มาแล้ว เอากลับมาวางตรงนี้ก่อน แสดงว่าเหลืออีกหนึ่งอัน มันจะ part 5จบทุกภาคเลยหรือยังไงวะเนี่ยอ่ะไปครับลูก เสียงดังเหลือเกิน เหลืออีกที่เดียวเท่านั้น เราก็จะเป็นไทยแล้ว มา ขอเคลียร์เทมหน่อยจะได้ไปที่ใหม่ได้ อ๋อ มาเป็นคัมภีร์ว่ะ รอบนี้ A Little Brown Book นะครับผม เอ้ย มีแท่นให้ใส่ด้วยนะ เอาไปใส่ไหนละทีนี้ เดี๋ยวก่อน ขอนึกในหัวก่อน เอาไปใส่ไหนได้บ้างวะ เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมทางนี้เราไม่คุ้นเลยวะ อันนี้คืออะไร อ๋อ ห้องเดิม เอามีข้างหลังนี้ด้วยเหรอ โอ้ มีซ็อกเก็ตให้ใส่ด้วย แต่เราไม่มี key item มาดิ เอาละสิ ไปไหนได้ทีนี้ เอาละ ได้เวลางมเป็นวันแล้วมึง หนังสือมันจะต้องอยู่ในห้องนี้หรือเปล่านะ ไม่น่าใช่ ไฟตรงนี้ คลิกอะไรได้มั่ง นาฬิกา นาฬิกาคลิกได้อย่างนั้นเหรอ เข็มปัดอะไรคลิกไม่ได้ มันดูได้แต่มันน่าจะทำอะไรได้แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา โอเค ขอดูคำใบ้หน่อย This book I found probably belong in the อ๋อ หนังสือที่ฉันเจอนี่มันอาจจะเคยเป็นของห้องสมุดมาก่อนนะ โอเค งั้นเราจะไปห้องสมุดกัน อันนี้คือดูน่าจะเป็นห้องสมุดมากที่สุดละ นี่แหละ โอเค หนังสือเยอะๆอย่างนี้นี่แหละห้องสมุด ตรงนี้ไม่น่าใช่ ฝั่งนี้คลิกได้ไหม อาจจะเป็นฝั่งนี้เหรอ โอ้โห โคตรชัดจัดเจน เด่นซะขนาดนี้ กูไม่รู้ได้ไงเนี่ย นึกว่ามันจะแทรกกับอยู่ตามข้างในนี้อะไรเงี้ย โอ้ เปิดทางใหม่อีกแล้ว โอเค ได้ครับ มีทางใหม่แล้วก็ต้องไปทางใหม่ มา ขึ้นกันดีกว่า เอาตอนนี้ดาวอยู่ อัพ ลิฟต์มันมีแค่2ชั้นอย่างนั้นเหรอฮะ ถามจริง ขึ้นลิฟต์นี่ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันเนี่ย อ้าวฝั่งนี้ถูกแล้ว โอเค ขอดูหน่อย อุ้ยทางน่ากลัวจังอะ ไปไหนเนี่ย โอเค นึ่งเครื่องปั่นไฟอยู่นู่น เครื่องปั่นไฟอยู่นู่น ไปนี่ ไปนี่ เครื่องปั่นไฟ แล้ว โอ้โห สายลากซะยาวเชียวแล้วก็สวิตช์อยู่ตรงนี้ ตรงนั้นคืออะไรไม่รู้ เอานี้ก่อน เครื่องปั่นไฟก่อน โอ้โห อันนี้ต้องเดาเลยเหรอ อ๋อมันไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวงั้นเอานี้ก่อน มันได้แค่นี้เดี๋ยวได้เนี่ย อ๋อนี่เป็นขั้วลบเหมือนกันเนาะ ชิบหายแล้วถ้าเป็นขั้วลบเหมือนกัน งั้นนี่ไม่ใช่งั้นต้องฝั่งนี้แทนละ ต้องเป็นอันนี้อ่ะ อันนี้ก็2อันอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้านี้ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยว บวกอันนี้เป็นลบฝั่งนี้เป็นบวกลบบวกลบบวกถ้าบวกนี้ต้องลบประมาณนี้โอเค โอ้ ไม่ยากครับไม่ยากแค่เรามองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ถือว่าไม่ยากเกินไป ดีนะมันไม่ต้องให้เราไปหาอะไร คันโยกมาใส่อีกอ่ะ ซับลง อันเนี้ยน่าจะหอดูดาวของจริงนั่นแหละดูจากทรงถ้ามันมีแบบสโคปแบบเนี้ยเขาเรียกทรงกลมอ่ะ มา ไปจูนสัญญาณคลื่นกันดีกว่า เราจะได้ไปตรงสถานที่นั้นสักที มันจะ5 part จบจริงเหรอวะ ไม่รู้ดิต้องรอดูก่อนเพราะว่ามันดูเหมือนมีอะไรให้เราแก้ต่อได้อีกเพราะปกติอะ ฉากรอบตัวมันจะคลิกไม่ได้ มันจะแบบแบ่งเป็น sharp ไปเลยแต่นี้คือมันแบ่งเป็น sharp ก็จริงนะแต่ว่า มันเหมือน ปล่อยอิสระให้เรา free roam อยู่อะ เนี่ยเอาจริงๆเราไม่ต้องตามนี้พวกนี้ก็ได้เนี่ย เอ้ยมีอะไรไขควง เอา screwdriver แล้วยังเก็บได้เนี่ยผมว่าไม่ใช่ละ ผมมันต้องทำอะไรได้อ่ะ ชิบหาย ไม่มีถ่านเนาะ เอาชิบหาย รอบนี้ไม่ง่ายแฮะ อ่ะผมสังเกตตรงนี้สักพักแล้วมันคือ A safe look like been here for decades เดี๋ยวนะ มันเคยอยู่ที่นี่มาก่อนหรืออะไรไงวะ มันล็อกอย่างนั้นเหรอ เอาละอันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ The track running along this banister มันเคยเหมือนเคยมีด้ามจับมาก่อนเหรอวะ ชิบหายแล้วสิ เอาละยังไงต่อละทีนี้ มีไขควง ข้างล่างข้างหลังมีอะไรไหม ตรงโต๊ะก็ไม่มีเราขอไปดูฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน ตรงนี้มันมีตู้เซฟเราจำไว้แล้วกันนะ ส่วนฝั่งนี้เมื่อกี้ที่เราดูมันก็ไม่เห็นมีอะไรนะนอกจากไอ้ตู้ไฟเนี่ย นอกจากตู้ไฟ อันนี้คืออะไรวะ หมุนได้ปะ เอ้า อันเนี้ย มันเหมือนจะหมุนเอ้ย เอ้ยเหมือนจะหมุนได้ คืออะไรวะ เหมือนจะโยกได้วะ เอาละกูต้องโยกไปไหนอะ ลง ขึ้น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  อ๋อผมเห็นแล้วรอยแตกนั่นแหละ อ้าว โอ้โห ชิบหายแล้ว ข้างล่างมันคือตรงไหนอะ ผมต้องลงไปเอาตู้เซฟนั่นน่ะแต่แบบ เฮ้ยเราขอดูได้ไหมว่าตู้เซฟมันอยู่ไหนอะ ขออนุญาตงมหาแป๊บนึงนะครับ ถ้ามันลงไปข้างล่างแล้ว มันจะอยู่ชั้นห้องสมุดเหรอวะ เอาละสิอยู่นั่นไงโอเคลงลิฟต์มามันจะอยู่ขวามือเรา อันนี้อะไรอะ คริสตัล โอเคมี key item เพิ่มซึ่งเราไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร อ๋อมันคือตรงกันกับด้านบนเหรอเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวกันนะ แล้วคริสตัลเอาไปทำอะไรได้อะเดี๋ยวผมนึกอะไรไม่ออกกันเนี่ย เดี๋ยวนะ <coughs> เรามี screwdriver มีไขควงแล้วก็มีคริสตัลที่ฐานข้างล่างเป็นหกเหลี่ยม คนนี้เขาจะบอกอะไรเราได้ไหม น่ากลัวจังเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ token <coughs> a small mechanism small mechanism อันนี้เลื่อนได้เลื่อนได้เลื่อนไปไหนวะ เลื่อนอันนี้ปะ เออ อ๋อได้กุญแจโอ้โห แล้วรูกุญแจใส่ไหน โอ้ยไม่อยากมองเขาเลยวะน่ากลัวออกก่อนเราลองมาดูข้างบนกันบ้างข้างบนนี้คือเราเปิดขึ้นแต่ว่ามันยังมีไอ เนี่ยตรงนี้อยู่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เอา เฮ้ย สี่เหลี่ยม เอาทำไมล็อกอะ สี่เหลี่ยม วงกลม คืออะไรอะ metal object เฮ้ยอันนี้มันรูปแบบของภาค2นี่หว่า <coughs> โอ้ยเสียงแหบมันมีภาค2มาด้วยวะ เอาละเอาไม่ได้จะกดออกไม่ได้กด stop เราได้ key item มาเยอะกว่าเดิมอู้ดูดิได้ key item มันต้อง4ชิ้นเนี่ย คำถามก็คือไอ้ key item เหล่านี้เราเอาไปใช้กับห้องไหนอะไรได้บ้างวะ ตรงนี้ใช่หรือเปล่ามีผลอะไรไหม ตรงเนี้ยI can't see the way to operate it ฉันไม่เห็นทางที่จะเปิดมันขึ้นมาอย่างนั้นเนี่ย1795หมายความว่าไง1795 It doesn't seem to be working มันน่าจะใช้งานไม่ได้อีกต่อไปแล้วเนี่ย มีตรงไหนวะพี่ผมสงสัยท่านนึงนะ ถ้าอย่างตรงห้องแรกที่เรามามันก็ไม่มีอะไรเหมือนจะต้องมันเหมือนกับต้องเปิดทางก่อนอะมันไม่มีอะไรที่จะไขไปได้เลย เนี่ยเราไม่มีมันต้องใช้กุญอันนี้เรามีกุญแจแต่ว่าไอ้ตรงที่เปิดเนี่ยมันน่าจะไม่ต้องใช้รูกุญแจนะ โอเค ลองขอเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะตรงนี้หรือเปล่ากับห้องแรกที่เราสงสัยเนี่ยเราได้กุญแจมาแล้วแล้วก็มันมีรูกุญแจอยู่เยอะมากเลย เฮ้ยเสียงอะไรขยับไม่เอานะ อ๋อเสียงไฟขอโทษใช่ปะไม่ใช่ รูกุญแจนี่หรือเปล่า ใช่ไหม ขอดูหน่อย อันเนี้ยใช่ไหม ใช่โอ้โห มา เปิดลิ้นชัก ขอบคุณครับไม่มีอะไรเลย The door lock tight เดี๋ยว มันไม่มีอะไรจริงเหรอ กูถามจริงเดี๋ยวมัน ยังจะมีซ่อนอันนี้คืออะไร handle handle ลักษณะเป็นไงอะสี่เหลี่ยมนะครับเข้าไปข้างใน handle อันนี้หรือเปล่า ดูเหมือนไม่ใช่เลยแฮะ แต่ดันได้เฉยอ่ะ ดึงออกมา อันนี้คือ จดหมายเหมือนเดิมด้านข้างมีอีกไหมอ่ะ เอ้ยมีเห็นตรงนั้นเห็นนะ อ่ะ โอเค เอาได้ด้านหนึ่งแล้วแสดงว่าชักฝั่งนี้ก็มีอะดิ เดี๋ยว ก็ว่าอยู่ทำไมมันเลื่อนไม่ได้เดี๋ยวนะ เอา ได้แค่ด้านเดียวจริงดิ ไม่เห็นแฮะ เอ๊ะ มันไม่มีจริงเหรอ ถามจริงแสดงว่าอีกอันหนึ่งมันอยู่ข้างล่างนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนเลย อ่ะมีสวิตช์มีสวิตช์ อ่ะ โอ้โหสวิตช์ มันจะแยบยลเกินไปแล้วนะ อ่ะฝั่งนี้สิ อันนี้คืออะไรอ่ะ สวิตช์ขึ้น ฝั่งนี้สวิตช์ลง แล้วก็มีโอ้โหยังจะมีสวิตช์อีก อ๋อโอเค กระจ่างสักที มา ได้ละ ปลดล็อกได้ยัง อันนี้อะไรอะ โทเค็นเนาะ โทเค็นเอาไปทำอะไรวะ เดี๋ยว ลิ้นชักนี้น่าจะไม่มีละเก็บไปก่อน ไอ้ตู้ข้างล่างนี้อ่ะ ไม่มีใช่ไหมมันน่าจะหมดแค่นี้อ่ะเปิดทิ้งไว้แล้วกันจะได้รู้ว่าเราค้นหมดแล้ว แล้วตอนนี้ผมสงสัยอย่างนึงคือข้างหลังเนี่ย เอ้ยออกก่อน ข้างหลังเนี่ยนาฬิกาเนี่ยมันคลิกเข้ามาดูได้ผมว่ามันต้องทำอะไรได้อย่างเช่นซ็อกเก็ตตรงนี้ screwdriver ได้ไหมไม่ได้ ไม่มี โทเค็นเนาะ เอาไปทำอะไรได้วะนึกไม่ออกเลยฮะ เดี๋ยว เราลองไปดูไอ้ตรงเดี๋ยวนะอันนี้ห้องไหนวะ มีห้องข้างหลังนี้ อันนี้คือห้องครัวปะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ห้องครัวดิมันคือห้องอะไรวะ เหมือนส่วนหลังบ้านน่ะอันนี้คือ part ที่แล้วของเรานะครับ ข้างหลังคลิกได้ไหม ฝั่งนี้ ไม่มีอะไรเพราะฝั่งนี้เราทำไปหมดแล้ว อันเนี้ยมันดูส่องสว่างเหลือเกินก้อนอิฐ เอ้ยก้อนอิฐ ก้อนนี้เหรอ โอ้โห มาซ่อนอยู่ตรงนี้เอาละ part นี้กู free roam ไหมเนี่ย part นี้คือไม่ได้เล่น chapter แล้ว เอ้ย มีรูกุญแจด้วยว่ะ เอาว่ะถ้าข้างในจะเห็นชัดขนาดนี้นะ ข้างนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ รูกุญแจมีแค่รูเดียวใช่ไหมอ่ะ น่าจะไม่มีนะ อันนี้ลองหมุนซ้ายไปเรื่อยเลย โอเค ไม่มีรูเดียว เข้าใจได้ งั้น เอาให้ตรง รูปมันจะเป็นแบบนี้ โอเค ข้างในคืออะไรวะ โทเค็นอีกอันเหรอ ใช่ไหมอะ โทเค็นอีกอันวะ โอเค ไว้ก่อนแล้วกัน ไว้ก่อน ไว้ก่อน แปลว่าเราต้องหากุญแจมาอีกอะเนี่ย แต่กุญแจเราใช้ไปแล้วมันก็คือ มันต่อให้มีกุญแจนั้นมาก็ไม่ใช่ทางนี้ ถ้ารูกุญแจมันอยู่ฝั่งหนึ่ง แสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องดูได้ดิ มันคือตรงไหน ต้นไม้นี่เหรอ โอ้โห โคตร อะไรวะเนี่ย แม่ง อะไรเต็มไปหมดเลย โอเค อ๋อ ห้องนี้มีโทรศัพท์เหมือนกันเนี่ย มันมีเหมือนกันเลย คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้เราโทรไป เอ้ย เลขอะไรนะ 1795 1759 อะไรสักอย่าง โทรไม่ได้ใช่ไหม โอเค มันล็อกไว้อยู่อ่ะ งั้นเราดู key item ที่เหลือก่อน ห้องนี้ เอ้ย อันนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ขาดอีกอันเหรอ เราทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ ตรงนี้เกี่ยวไหม อันนี้อะไรอ่ะ ดูไม่ได้ อันนี้ใช่ไหม มันคืออะไรเอ่ย It looks like something would fit on the small platform. Fit on the small platform มันก็มีอันนี้แหละที่ผมว่าน่าจะเข้ากันได้ อ่ะ เอา แล้วก็หมุนได้เลยนะ โอเค ยังไงต่อ เอาเข้าไปข้างในแล้วก็ ดูได้วะ เอาวะ อันนี้คือสี่เหลี่ยม เฮ้อ เป็น ทรงกระบอก นาฬิกาทราย ทรงกลม หกเหลี่ยม เดี๋ยวนะ โอ้โห มีรูปนี้ด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ ไอห้องนั้นมันคืออะไรวะ ทรงกลมป่าวะ เดี๋ยว ผมขอเอาทรงกลมไปก่อนนะ เพราะผมไม่แน่ใจอ่ะ โอเค ขออนุญาตเอาทรงกลมไปก่อนนะครับ อ่ะ ขอเก็บไปก่อน A metal object มันได้แค่นี้จริงเหรอวะ เดี๋ยว วาร์ปกลับไปตรงหนังสือแป๊บนึงนะ นี่ตรงนี้ตรงเนี้ย ใช่ไหมอ่ะ เพราะฝั่งหนึ่งเราตอนเราหยิบมาเป็นสี่เหลี่ยมฝั่งเนี้ย เฮ้ยทรงกลมว่ะ อ่ะ มันไม่ใส่ตรงนี้เหรอ แล้วก็ดึงลงมา ดึงลงมา เอ้ย โอเค อ่ะ เข้าไปดูได้ โรงละครสัตว์ ไม่ใช่ดิ มันเรียกอะไรนะ โรงแสดง เอ้ย เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น ทำอะไรอ่ะ คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ อะ A blank wax cylinder เดี๋ยวนะ เป็น เขาเรียกอะไรวะฟิล์มหนังที่ว่างเปล่าอย่าเพิ่งดิ เรากดอะไรไม่ได้เลย ใจเย็นนะครับเสียงใครสวดอะไรอีกแล้วไม่ชอบเลยวะ เสียงหลงอันนี้กด ไม่ได้อยู่ดีอ่ะโอ้ไม่เอาไม่ชอบเสียงสวดเลยแม่งน่ากลัวชิบหายออกแล้วกันนะขอออกนะ ถ้ามันกดได้แค่ปุ่มแค่เนี้ย เดี๋ยวกันนะ เราเห็น ไอ้เครื่องที่เป็นที่อัดเสียงเหมือนกันอะมันคือตรงนี้อะครับแต่ เดี๋ยวนะ ผมว่าไม่น่าใช่นะ เนี่ยมันกดไม่ได้เลย แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง1795โอเคจำไว้1795ไอ้ตรงก่อนหน้านี้ที่เรามาครับ เนี่ยตรงเนี้ย โอเค แล้วมันใส่อะไรวะเนี่ย ใส่ไม่ได้เลยนะ ตรงนี้จดหมายดูได้ไหมอะ ไม่ได้มีคำใบ้อะไร I must fly them to their late ฉันต้องให้พวกมันตาบอดก่อนที่มันจะสาย อันนี้กดได้ไหม มันล็อกอยู่ คือผมก็นึกไม่ออกแล้วว่าจะทำยังไงต่อดี เดี๋ยวนะ มันมีน็อตให้ขันปะวะ ไม่มีรูน็อตเลยแฮะ จะว่าไป เราไม่ได้ใช้น็อตเลย ใช้น็อตอะไรวะ ใช้ไขควงดิ ใช้น็อตเฉย แล้วไขควงมันเอาไปไขอะไรวะ เอาละปริศนาปัญหาชาว ผมว่าต้องตัดไปจนกว่าตัวเองจะหาเจอแหละ ไม่งั้นนะผมว่านานแน่เลย อ๋อ มันคือตรงนี้หรือเปล่า Plague token here แล้วก็ใส่เข้าไป มันคือตรงนี้เหรอ โอ้ยอุ้ยตกใจหมด มันคือหุ่นใช่ไหม บอกผมที เราจะได้แบบ เตรียมตั้งรับไว้ เอาแจกไพ่ทิปเนี่ยแจกไพ่แบบบลูทูธ <laughs> คือ เรารอเขาอยู่เนี่ย ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ แล้วเสียงดนตรีต้องเล้าหรือนะ ชี้อันนี้ อันนี้คือ imprison ติดคุกเหรอ ฮะ แล้ว คาน himself อ่ะ crank wheel โอเค crank wheel อ๋อ ถ้าได้อันนี้มาก็ make sense อุ้ย he deceive you เดี๋ยวนะ deceive คำนี้เขาหลอกลวงนายอยู่ หมายถึงว่าไอคนที่ปูทางให้เรามาตลอดอะนะ เอาละ มา part นี้ผมว่าอาจจะไม่จบ sharp ก็ได้ <laughs> อาจจะ free roam ข้างนอกก่อนอะ ต้องเอาแล้วกูเดินไปไหนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ crank wheel ไม่ได้อยู่นี่โว้ยมันคือฝั่งนี้ต่างหากล่ะโอเค เราจะลงไปข้างล่างได้แล้วอ่ะเอา crank wheel มาแล้วก็หมุนหมุน ฝั่งนี้อ่ะซ้ายโอเค อ่ะใช้แล้วหมดไปด้วย โอ้โอ้โอ้ลงไปข้างล่างได้ ชืบไหนดูสิ ฮัลโหลครับ แค่นี้เองเหรอเราก็นึกว่าจะลึกกว่านี้ <coughs> โอเค ไหนดูซิกล่องนี้ มันเปิดได้หมดเลยไหม เฮ้ยมีจดหมายมีจดหมาย อันนี้ 27 กรกฎาคม I have no choice but to talk the risk แต่ว่าฉันไม่มีทางเลือกแต่ว่าต้องลองเสี่ยงดู เขาพยายามหลอกลวงเราอยู่เหรอเฮ้ยอันนี้เกี่ยวปะ ไม่ใช้แว่นนี้ก็ไม่เห็นโอเคงั้นเรามาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้มีอะไรบ้างมีฟิวส์อันนี้อะไรเอ่ย เอาละ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรอ่ะ อ่ะเลื่อนมาให้หมดเลย โอ้โหแต่ละอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวเลขอ่ะอ่ะเอาให้หมด โอ้โห โคตรยาวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือเขาให้ทำอะไรวะ เป็นขึ้นเนาะ ขึ้นแสดงว่าคิดจากล่างแน่เลย เดี๋ยวนะบวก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 หมดเลยอ๋อบวกอะไรก็ได้ให้เท่า17เหรอเดี๋ยวกันนะ มันก็เท่ากับ ยังไงวะเลือกฝั่งด้วยเหรอ เพราะว่าเนี่ยมันซ้ายหมดเลย11เดี๋ยว ถ้าเป็น8 8บวกกับ14เท่ากับเอ้ย14แล้ว8บวก4เท่ากับ12 12บวก5เท่ากับ17อันนี้พอดี ใช่ป่าวะ ไม่รู้นะถ้าผิดก็ผิดไปอ่ะถูกปะอันนี้ บอกฉันที กูทำถูกหรือไม่ โอ้โหติดตั้งหนึ่งอัน แล้วต้องเลือกให้ตรงใช่ไหม อ๋อแสดงว่าต้องทำให้ครบ3อันอาจจะถูกเลยก็ได้นะ โอเคดูฝั่งนี้สิ ตอนนี้เป็น31นะครับเริ่มจากล่างก่อนก็ เลือกก่อนว่าจะเป็นอะไรดี7หรือ8เดี๋ยวนะ ข้างบนเนาะ ถ้าเอาข้างบนก่อนนะ <laughs> ถ้า31ลบ8 31ลบ8เดี๋ยวนะเท่ากับ23 23 8 1 8 2 8 3 24 8 4 32 7 3 21 7 4 28ไม่ได้23ฉันต้องเลือกเป็น3เอ้ย ถ้าลบไป3ก็จะเป็น28 7 4 28 7 4ฝั่งนี้อ่ะโอเค แล้วก็เลือกขึ้นเลย นี่แหละ โอเค คิดกลับหลังกันนะครับ <laughs> ไอ้บวกบวกอะไม่เท่าไหร่ ไอ้พวกบวกบวกลบไม่เท่าไหร่ แต่ว่าไอ้แถวสุดท้ายเนี่ย แม่งเอ้ย ดูสิ 30 30เอาไงดี แม่งมีบวกลบ มีคูณด้วย เอาเข้าไปชีวิต เริ่มจาก อ่ะ ลองเลขน้อยกันแล้วกันนะ2โอ้2มี17โอ้โหลบ17เลยเหรอ บวก9ไม่ใช่ละมั้ง เดี๋ยวนะ2คูณ2เท่ากับ4 4บวก4เป็น8 8บวก12แล้วกัน8บวก12เท่ากับ20 20ลบ5เท่ากับ15ไม่ใช่ละ เอา2คูณ5เท่ากับ10เป็น14 14บวก12เท่ากับ26 26ลบ5 26ลบ5เท่ากับ21บวก9เท่ากับ30นี่แหละ น่าใช่ อ่ะ สาธุ กูขอให้ถูกเถอะ ถูกใช่ไหม อ่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้น โอเค ตรงหมดแล้ว Library ห้องสมุด ห้องสมุดทำไมวะ ลองไปห้องสมุด เดี๋ยว ลองไปห้องสมุดกันนะ อ๋อ ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ โอเค รู้เรื่อง นี่ เสียงโทรศัพท์แม่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว He deceived you เขาหลอกคุณ โอเค นี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่ ดังขึ้นแล้ว 1795อ่ะ รับแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ เตรียมรับสัญญาณคลื่นอยู่เหรอ ฮะ คืออะไรวะ โอ้ใจเย็นนะ เอ้ย ข้างในมี อันนี้อะไรอ่ะ ด้ามจับใช่ไหม A cross shape key cross shape key เป็นรูปบวก โอเค จำไว้ อันนี้ใส่ได้ เพราะว่ามันคืออันเดียวกันครับ อ๋อ เหมือนรออัดเสียงปะ เดี๋ยวนะ 1795 ห้องนั้นจะปลดล็อกยังวะ ไปดูก่อนนะ เอ้ย เดี๋ยว เราได้ด้ามจับมา ไอ้ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม กดไม่ได้ โอเค ไปไอ้ห้องนั้นก่อน ห้องโทรศัพท์ ไหนดูซิตรงนี้ ได้ไหม ตรงนี้มันไม่ใช่รูปไอ้นั้นอะไม่น่าใช่นะ ไม่ได้ ด้านข้างเหรอ ด้านข้างนี้ปะ ใช่ปะ ทำไมมันดูไม่ได้วะ ข้างฝั่งเนี้ย ไม่ได้ มันพามาตรงนี้อย่างเดียวเลย งั้นดูที่ อันนี้ยังล็อกอยู่ไหมอะ ยังล็อกอยู่ใช่ไหม ใช่เหรอวะ เลื่อนได้ยัง เอ้ยเอ้ยเลื่อนได้แล้วเลื่อนได้แล้วโอเค1อ่ะ แล้วก็7 9 5โอเค อ๋อเหมือนโทรแล้ว แล้วยังไงต่อ อันนี้เลื่อนได้ไหมผมเห็นเป็นรอยอย่างเงี้ย เลื่อนไม่ได้ใช่ไหม It wouldn't on the record อ๋อไม่ต้องมีแผ่นบันทึกเสียงด้วยเหรอ เออว่ะ อันนี้ถือว่าโทรแล้วใช่ไหม แล้วมันเหลืออะไรให้เราทำบ้างวะ ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้สามารถขันอะไรได้บ้าง เอาใส่ สักที่หนึ่งได้ไหม ไม่ได้ something missing from the socket ขาดอีกอันหนึ่งอะไม่รู้อยู่ไหน อันนี้ก็ด้วย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เราได้อันนี้ไออันเนี้ยมาไม่รู้เอาไปใส่อะไรวะ หรือว่าเราต้องกลับไปดูไอ ตู้เซฟข้างบนวะ ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ก็ต้องใช้กุญแจอีก ไขควงอีกอะเรามี key item 2อันอะ ลองกลับไปดูตู้เซฟข้างบนนี้เผื่อมันจะมีเบาะแส แล้วโทรศัพท์มันก็ดังเลยนะ อ๋อ คือเหมือนว่าเราต้องอัดเสียงก่อน พอนี้กดรับปุ๊บ ไอ้นี่ก็ดูดเสียงเข้ามาเลยปะ แต่น่าจะไม่ใช่นะ เพราะว่าเรายังไม่มีแผ่นเสียง เราต้องได้แผ่นเสียงมาก่อนอะโอเค ขอขึ้นข้างบนแป๊บนึง อ่ะ ตู้เซฟหายไปแล้ว ที่เราสงสัยคือไอ้ตรงฝั่งนี้ไง เนี่ยมันคือพอดีปะ ไม่ใช่ใช่ไหม เอ๊ะ แล้วไอ้ตรงฝั่งนี้ล่ะ มันขันอะมีน็อตเนี่ย มันมีน็อตอยู่ เอ๊ะ หรือว่า เราต้องไปเอาไขควงเนี่ยไปขันจาก เขาเรียกอะไรตัวจูนสัญญาณที่อื่นมาใส่วะ เออทำไมผมคิดไม่ได้วะ ผมเห็นน็อตมันหล่นอยู่แล้วผมเพิ่งนึกออก ชิบหายกูเพิ่งขึ้นมากูต้องลงไปอีกแล้วอ่ะเนี่ย อ่ะ อย่างแรกเลยลองดูนี้ก่อน มีน็อตให้ขันไหม ไม่มีว่ะ งั้นเราลองไปดูห้องอื่นที่มีน็อตให้ขันก่อน โอ้ไม่มีคนรับ ถ้ามีคนรับเดี๋ยวกูตกใจแน่นอน ไหนดูตรงนี้สิ มีน็อตให้ขันไหมครับ ขอดูหน่อย นี่อันนี้มีน็อตให้ขัน เอาอันนี้แหละ เออ โอ้โห ก็ว่าอยู่ นี่ไง an electrical component ให้ตายสิ กว่าจะได้มา แล้วกูต้องกลับไปไหนอีกวะเนี่ย โอ้โห มา เหลือตำแหน่งสุดท้ายแล้ว ไหนๆก็มาถึงนี่ทีอ่ะใส่แม่งเลยแล้วกันแล้วก็ปิด ต้องจูนคลื่นอีกอ่ะ เอ้ย คลื่นกว้างไปเปล่าคลื่นเดี๋ยวมันต้องเอาความถี่นี้ก่อนปะ แล้วก็ สูงขึ้นสูงขึ้น เอ้ย ตอนนี้ประมาณนี้ โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกินกว่าจะผ่าน ให้ตายสิ อันนี้ไปที่ไหนวะเนี่ย ไปหอดูดาวหรือเปล่า เรามาที่ไหนเมื่อกี้เห็นแบบ น่าจะหอดูดาวของจริงแหละเป็น scope ทรงกลมขนาดนี้แล้วก็มีโอ้โหเนี่ยกล้องดูดาวเนี่ยมันต้องใหญ่ๆอย่างนี้แหละโอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะมัวแต่เสียเวลาการหาทางเปิดก็ไม่คิดว่าไอ อันนี้มันจะแบบต้องไปหาอย่างอื่นเพิ่มอ่ะโอ้โหแล้วก็เล่น free roam ซะนานเชียวไว้ตอน part หน้าและการ part หน้าเดี๋ยวมาเล่นให้จบ chap นี้แล้วกันไม่รู้จะจบ chap หรือจบเกมกันแน่เอาเป็นว่าก็อย่าลืมติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ